Bioactive Collagen จุดกระแสยังไงให้ได้ยอดขาย 177 ล้านบาทภายใน 2 เดือน ไม่มีอะไรจะแข่งขันกันดุเดือดเท่ากับวงการอาหารเสริมในบ้านเราแล้วค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มคอลลาเจนที่เรียกว่าเป็น Super Red Ocean เลย แต่ bioactive collagen ก็สามารถชูจุดเด่นจนคนจำได้โดยวิธีการแบบนี้ค่ะ 1. วิธีกินรูปแบบใหม่ แทนที่จะเป็นผงหรือแคปซูลทั่วไป bioactive collagen นะคะ เปิดตัว Concentrated Liquid Collagen แบบช็อต Drop and Drink ดื่มง่ายดูดซึมเร็ว เห็นผลไวค่ะ ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่นะคะที่รีบแต่อยากดูดี แล้วก็รสชาติดีด้วยค่ะ และที่สำคัญค่ะ วิธีการกินแบบใหม่นี้กลายมาเป็น Visual Hook ค่ะ ที่ช่วยเปิดคลิปทำให้คนดูสงสัยว่าเขากำลังกินอะไรอยู่กันแน่ ข้อที่ 2 นะคะ ใช้ Authentic Review กระหน่ำโซเชียล โดยเฉพาะ Challenge 10 วันบน TikTok ที่ให้ลูกค้าโชว์ผลลัพธ์ว่าผิวดีขึ้นจริงจนเกิดกระแสFOMO คนแห่กันซื้อตาม ถ้าสังเกตดูดีๆนะคะ รีวิวส่วนใหญ่จะให้ความรู้สึกว่ากินเองใช้เองจนชอบ แล้วก็ออกมาแชร์ในลักษณะที่เหมือนเราบอกเพื่อน production เรียบง่ายไม่หวือหวาแต่กลับสร้างความน่าเชื่อถือได้ดีเลยค่ะ และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นแบรนด์ก็ไม่ได้พูดลอยๆนะคะ เพราะมีงานวิจัยสารจูวิคอลมายืนยันเรื่องการกระตุ้นคอลลาเจนในระดับเซลล์ทำให้ลูกค้าเชื่อใจแล้วก็ตัดสินใจซื้อได้ไม่ยากค่ะ ข้อที่ 3 เสริมความน่าเชื่อถือด้วย personal branding คุณเมวาสนานะคะ ได้ไปออกรายการ mass mass หลายรายการเลยค่ะ อย่างเช่นรายการแฉที่ไปพูดคุยกับคุณมดดำหรือการให้สัมภาษณ์กับคุณวูดดี้นะคะ ที่ไปพูดถึงความมืดในวงการอาหารเสริม แล้วก็มีการดึงอินฟลูดาราผิวสวยนะคะ มาร่วมงานอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นคุณคิมเบอรี่ที่เป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าคุณเบกกี้แล้วก็คุณจีสุทธิรัตน์ที่มาเป็น partner ธุรกิจ ใครที่กำลังอยากเข้าวงการอาหารเสริม ลองเอากลยุทธ์นี้ไปใช้ดูนะคะโซอี้DigitalShortcut พูดเรื่องการตลาดออนไลน์ทางลัดทุก EP